นะหน้าที่ ยี่สิบสาม เรียนกันต่อนะครับสำหรับชั้นม หนึ่ง มีกฎไวยากรณ์เยอะนะครับ หนังสือเล่มนี้น่าเรียนนะครับนะ ต่อไปจะเรียนเรื่อง adverb of frequency adverb นะครับ ตัวนี้ที่คุณครูกำลังขีดเส้นแดงๆนะครับ แปลว่าคำขยายกริยา adverb of frequency นะครับ แปลว่าคำขยายกริยาที่บอกความถี่นะครับ frequency แปลว่าความถี่นะครับนะ ความถี่ที่นี่คือบ่อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ความถี่ของคลื่นนะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรของคลื่นวิทยุคลื่นโทรทัศน์อะไรไม่เกี่ยวนะ คือคำว่าบ่อยแค่ไหนนั่นเองนะว่าความถี่เนี่ย โอเคนะครับคำแปลก็คือให้เขียนคำขยายกริยาบอกความถี่ are used นะครับเป็น passive voice ที่ถูกใช้ to เพื่อที่จะบอกนะครับว่า how often บ่อยแค่ไหนนะครับคำว่าความถี่นี่คือบ่อยแค่ไหน we do something ที่เราทำบางสิ่งบางอย่าง ให้ underline ให้ขีดเส้นใต้คำ adverb of frequency นะครับคำขยายกริยาที่บอกความถี่ในประโยคข้างล่างนี้นะครับ these sentences The first one is done for you แน่นอนนะครับนะประโยคฮิตนี้มาอีกแล้วนะครับ ข้อหนึ่งได้ทำให้เรียบร้อยแล้วทำเป็นตัวอย่างไว้แล้วนะครับ ข้อหนึ่งก็คือ I often often go for pizza after my dance class เขาก็เลยนะครับขีดเส้นใต้ให้หรือว่าคุณครูวงกลมให้ทีหนึ่งคำว่า often often เป็น often เป็น adverb of frequency ที่บอกความถี่คือแปลว่า บ่อยๆนะครับนะ บ่อยๆ หรืออาจจะแปลว่ามักจะก็แล้วแต่นักเรียนนะครับนะ ก็แปลได้ประมาณนั้น ฉันไปรับประทานพิซซ่าบ่อยๆ หลังจากที่เรียนคาบการเต้นรำจบนะครับ ข้อที่สอง my brother พี่ชายหรือน้องชายของฉัน เอาเลือกเอาคนไหนคนหนึ่งนะ คุณครูเลือกเอาพี่ชาย พี่ชายของฉันนั้น is hardly ever hardly ever นะครับนะ ทั้งสองคำนี้นะครับ แปลว่าอ่าอ่าค่อนข้างยากนะครับนะ hardly ever แปลว่าอ่าค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ แปลว่างั้นค่อนข้างยากหน่อย hardly ever ยากหน่อยอะไรครับ at จะอยู่ที่นะครับ is ตรงนี้นะครับ แปลว่าอยู่นะครับนะ at แปลว่าที่บ้าน because แปลว่า he is with he เขา is นะครับ ตรงนี้ is คือเราอยู่เขาอยู่กับ with แปลว่ากับ his girlfriend อยู่กับแฟนของเขา เพราะฉะนั้นพี่ชายนะจะค่อนข้างยากหน่อยที่จะอยู่บ้าน พี่ชายของฉันไม่ค่อยอยู่บ้านเนี่ยคุณครูแปลว่าไม่ค่อยก็คือยากหน่อยนะครับ ที่จะอยู่บ้านก็เลยแปลว่าไม่ค่อยอยู่บ้าน นะครับ เขาให้ขีด adverb of frequency นะครับ นักเรียนก็ขีดคำว่า hardly ever นี่แหละนะครับ hardly ever แปลว่าไม่ค่อยได้อยู่หรือว่าแทบจะไม่ค่อยอยู่หรือว่ายากหน่อยที่จะอยู่นะครับนะคุณครูขีดได้ขีดอย่างนี้ดีกว่านะครับนะวงกลมไม่ใช่เลยคอยขีดเส้นใต้นะครับนะแต่เราวงกลมไปเลยจะเห็นชัดเจน ข้อสาม Isabel's parent พ่อแม่ของ Isabel นะครับ sometimes บางครั้งนั้น invite me ชวนฉันนะครับ to the cinema ไปดูหนังนะครับนี่ข้อสามเพราะฉะนั้นให้ขีดเส้นใต้คำที่เป็น adverb of frequency ก็คือขีดคำว่า sometimes นะครับ บางครั้ง ซึ่งแปลว่าบางครั้งนะครับนะ เอาสีอะไรก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ข้อที่สี่ I never go to bed after ten p m ฉันไม่เคยเข้านอนนะครับ หลังจากสี่ทุ่ม on a school day ก็คือในวันที่โรงเรียนเปิด วันโรงเรียนเปิดนี่ไม่เคยนอนหลังจากสี่ทุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ขีดก็คือนะคุณครูเปลี่ยนสีดีกว่านะครับนะเห็นชัดเจนก็คือคำว่า never never แปลว่าไม่เคยนะครับ เป็น adverb of frequency นะครับ คือการหมายกริยาบอกความถี่เอาไปข้อที่ห้าครับ จอห์นและมา are always late นะครับ are always late ก็คือสายเสมอ สายเสมอในการทำอะไรครับ for football training ในการมาซ้อมฟุตบอล มาซ้อมฟุตบอลนี่สองคนนี้มาสายเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นคำที่ขีดเส้นใต้ก็คือคำว่าอะไรครับคำว่า always always แปลว่าเสมอเสมอเป็น adverb of frequency นะครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับ พวกเราชอบอดนตรีชนิดเดียวกัน มักจะชอบดนตรีชนิดเดียวกันนะครับวันมักจะคือคำไหนครับคำว่า usually นะครับ เพราะฉะนั้น usually คือกริยาที่บอกความถี่ โอเคนะครับ ตรงนี้จบนะครับนะคุณครูพยายามอธิบายให้สั้นกระทัดรัดกระชับได้ใจความนะครับ พร้อมกับแปลให้แล้ว ไปต่อครับผมข้อ L ก็บอกว่า circle ให้วงกลมนะครับ The correct word คำที่ถูกต้อง to complete ในการทำให้สมบูรณ์ทำอะไรให้สมบูรณ์ครับ R U L E S rule แปลว่ากฎเกณฑ์นะครับกฎเกณฑ์กฎระเบียบอ่ากฎกฎไวยากรณ์นะครับนะกฎไวยากรณ์เหล่านี้ให้สมบูรณ์ Write the adverb adverb ในที่นี้คือ adverb of frequency นะครับคำขยายกริยาบอกความถี่จากข้อ K ทำให้ถูก correct places คือจัดได้ถูกตรง <coughs> ที่ทางของมันนะครับ On the line ก็คือลงในเส้น ในเส้นนี้นะครับ line แปลว่าเส้น เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะครับ กับข้อที่สอง คุณครูก็เลยมาแปลให้ว่านะครับคำขยายกริยาที่บอกความถี่นะครับ go คือไปกันได้นะครับ หรือว่ามานะครับ หรือว่าติดตามมาด้วย ทีหลังนะครับ after คุณครูวงกลมมาแล้ว after the verb to be verb be ก็คือ verb to be แปลให้เข้าใจยิ่งให้ง่ายๆยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือคำขยายกริยาที่บอกความถี่นั้น จะมาหลัง verb to be อ่ะเพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ คุณครูก็เลยนำประโยคจากข้างบนเมื่อกี้นะครับ มาให้ดูนะครับ ประโยคว่า John and Ma are always late เนี่ยประโยคนี้นะครับเมื่อกี้นี่นะครับ John and Ma นะครับนี่ John and Ma are always late นะครับนะคุณครูก็ยกมาเห็นตรงนี้เห็นไหมครับ เขาบอกว่าคำขยายกริยาบอกความถี่นะครับ จะมาทีหลัง verb to be นะครับ verb to be คือคำว่าอะไรครับ คือคำว่า are เห็นไหมครับคำขยายกริยาบอกความถี่คือคำว่า always จะมาหลัง verb to be นะครับ ก็คือตามหลัง verb to be นั่นเองนะครับ โอเค เห็นภาพแล้วนะครับพอข้อที่สองคำขยายกริยาบอกความถี่จะมาก่อนกริยาแท้นะครับ main verb แปลว่ากริยาแท้คำขยายกริยาบอกความถี่จะมาก่อนนะครับกริยาแท้ยกตัวอย่างให้เห็นอีกนะครับ never เป็นคำขยายกริยาบอกความถี่ we อ่า go ตัวทีครับ เป็นกริยาแท้ เพราะฉะนั้นคำขยายกริยามาก่อนนะครับ มาก่อนกริยาแท้นะครับ go เป็นกริยาแท้ เห็นไหมครับ เห็นภาพชัดเจนแล้วยังครับ คุณครูยกมาจากประโยคไหนครับ I never go to bed after ten p m ก็ประโยคนี้นะครับอ่านี่นะครับ I never go to bed after ten p m ฉันไม่เคยเข้านอนนะครับ ก่อนสี่ทุ่มนะครับ โอเค เห็นภาพนะครับนะ แล้วต่อไปการเรียงลำดับนะครับนะตรงนี้นักเรียนจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเราใช้คำว่า never นะครับ I never ฉันไม่เคยเข้านอน ก่อนสี่ทุ่มหมายความว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ความว่า never เนี่ย แต่ถ้า hardly ever hardly ever แปลว่า แทบจะไม่นะครับนะ แปลว่าแทบจะไม่ ก็ยังทำอยู่นะครับ แต่แทบจะไม่ทำเอาซะเลยก็ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ sometimes นานๆครั้งนี่แน่นอนนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ often นะครับนะ คำว่า often เนี่ยแปลว่าบ่อยๆ ก็ได้แปลว่าค่อนข้างจะก็ได้นะครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ usually นะครับนะแปลว่าบ่อยๆ ก็ได้ แปลว่ามักจะก็ได้นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า always นะครับที่เขาเขียนมาให้แล้วนะ always สม่ำเสมอนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าคิดตามเปอร์เซ็นต์เรียงตามลำดับอย่างนี้นะครับนะ ผ่านนะครับ เข้าใจนะครับนะ ไปต่อ มาเรียนเรื่อง time expression นะครับ time expression expression แปลว่าการแสดง หรือการบ่งบอกนะครับ time เวลา การบ่งบอกเวลานะครับ ข้อ M คำแปลอยู่นี่นะครับ underline แปลว่าให้ขีดเส้นใต้ The time expression การบ่งบอกเวลา in this present simple tense ใน present simple tense ข้างล่างนี้ The first one is done for you นะครับ ข้อหนึ่งได้ทำให้เรียบร้อยแล้วนะคำแปล ข้อหนึ่งก็เขียนว่า Greg has chess club on Wednesday afternoon Greg ได้มีนะครับ chess club ก็คือ ชุมนุมการเรียนหมากรุกนะครับ ในช่วงบ่ายของวันพฤหัสเอ่อวันพุธนะครับ นี่คือคำแปล นะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเขียนมาให้ว่า on Wednesday afternoon นั่นก็คือเรียกว่า time expression นะครับ on Wednesday afternoon นะครับเขาขีดเส้นใต้ให้แล้วนะ มาข้อสองนี้ให้เราขีดนะครับ คือพวกเราเห็นอ๋อไม่ใช่เห็นนะครับ พวกเราดูหนังนะครับ we see a film พวกเราดูหนังที่ โรงหนังนะครับ once a month เดือนละหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นเราก็ขีด time expression ขีดยังไงครับ ก็ once a month จบเลยเดือนละครั้งนะครับ แปลว่าเดือนละครั้ง นะครับ ข้อที่สามในวันเสาร์ในทุกๆวันเสาร์นะครับ วันเสาร์เติม s เนี่ยหมายถึงว่าทุกๆวันเสาร์ ฉันจะไป เรียนการ เต้นรำ street dance นะครับทับศัพท์ไปเลยนะ street dance คือเต้นรำบนถนน คุณครูเลยทับศัพท์ไปเลยว่า street dance ไปเรียนวันไหนครับ ไปเรียนทุกๆวันเสาร์ เพราะฉะนั้น time expression ก็คือ ทุกๆวันเสาร์ ขีดเฉพาะตรงนี้นะครับนะตรงนี้นี่ เดี๋ยวคุณครูคุณครูลบไปก่อนก็ได้นะ ตรงนี้เดี๋ยวนักเรียนงง ครับ ให้ขีดเฉพาะ time expression นะครับ แต่ละข้อเนี่ย นะ ข้อสี่ I visit my cousins ฉันไปเยี่ยมญาติญาติของฉัน twice a year ปีละสองครั้ง เพราะฉะนั้นขีด time expression ก็คือปีละสองครั้งนะครับ twice a year ดูนักเรียนดูคำแปลแต่ละข้อด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดแปลไม่ถูก My mom แม่ของฉันและ dad และคุณพ่อของฉัน have tennis อ่า classes ไปเรียนตีเทนนิสนะครับ ทุกๆ ฤดูร้อน เพราะฉะนั้น time expression ก็คือทุกๆ ฤดูร้อนนะครับ ข้อที่หก My granddad granddad นี่แปลว่าคุณปู่หรือว่าคุณตานะครับนะแปลได้สองอย่างนะ ไม่ใช่คุณปู่อย่างเดียวนะ คุณตาก็ได้ คุณปู่หรือคุณตานะครับ ได้ chat to my mom chat แปลว่าคุยนะครับนะ คุยกับคุณแม่ของฉันอ่าเดี๋ยวไม่ต้องขีดนะครับนะ ขอให้ขีดเฉพาะ time expression ในตอนไหนครับ ในตอนบ่าย เพราะฉะนั้นเราขีดเฉพาะ in the afternoon นะครับ ในตอนบ่าย โอเคนะครับ ยากไหมไม่ยากเลยนะครับนะ เอาไปต่อครับ ข้อ N complete แปลว่าอะไรครับ complete แปลว่าทำให้สมบูรณ์ทำอะไรให้สมบูรณ์ครับ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า ทำด้วยการเติมอะไรครับ เติม a word from the box คำศัพท์จากสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสี่เหลี่ยมนะเหลืองๆเนี่ย เราก็เอาคำว่า every มาใช้กับอาทิตย์นะครับ สัปดาห์นะครับ สัปดาห์ ทุกๆ สัปดาห์ every week หรือ every month ทุกเดือน หรือ every year นะครับ ทุกๆปี แล้วถามแล้วนักเรียนนะคุณครูเพิ่มเติมให้อีกนะครับ every แปลทุกๆนะครับ แต่ week month year ไม่ต้องเติม s นะ เพราะ every week every month every year นะครับทำหน้าที่เป็นเอกพจน์นะครับ อย่าลืมนะ ไม่ได้เป็นพหูพจน์นะครับ ถึงจะแปลว่าทุกปีทุกเดือน ทุกอาทิตย์ก็ตามนะครับ เพราะ every นี่นำหน้าได้หมดนะ คือ everybody everything นะครับ อ่า nobody nothing นะครับ every อะไร everywhere นะครับ everywhere everything nowhere พวกนี้เป็นเอกพจน์หมดนะครับจำไว้เลยนะ ที่คุณครูเอ่ยมาเนี่ย นักเรียนถึงได้เห็นว่าไม่มี s ตามหลังนะครับ ข้อที่สองนะครับให้เติมคำว่า once นะครับ once อย่างนี้แปลว่าวันละครั้งนะครับ once a day วันละครั้ง once a month เดือนละครั้งอ่าไม่ใช่นะครับ twice a month เดือนละสองครั้ง three times a year นะครับปีละสามครั้งเป็นต้นนะครับ ข้อที่สาม วันต่างๆนะครับ วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ วันศุกร์ตอนบ่ายโทษทีนะครับ ตรงนี้วันศุกร์ตอนบ่ายนะ มีคำว่า Friday afternoon นะครับ เอา afternoon มา มาใส่ต่อตรงนี้เลยนะครับนะ เป็นคำศัพท์เดียวกันนะ Friday afternoon แต่ว่าหนังสือเขาเขียนไว้คนละบรรทัด เพราะว่ามันเนื้อที่ไม่พอนะครับนะ เอาเป็นว่าคุณครูยกมาเขียนตรงนี้ให้เห็นชัดเจนนะครับ Friday afternoon afternoon ทำไมเติม s นะครับ คือ ทุกๆนะครับ ทุกๆบ่ายวันศุกร์ นะเป็นศัพท์เดียวกันนะครับ ก็ให้ใช้ on วันเฉยๆ หรือว่าจะใส่ว่า Friday afternoon Wednesday morning Monday night อะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้ on หมดเลย นะที่ตัวอย่าง ข้อที่สี่นะครับ แต่ถ้าเป็นช่วง นะครับ เช้าอย่างเดียว ช่วงบ่ายอย่างเดียวที่ไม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 ่ระบุวันด้วยนะ ช่วงเย็นอย่างเดียวให้ใช้ in นะครับนะ in the in the morning in uh, the afternoon in the evening ส่วนเติม s นะครับที่เขาวงเล็บเนี่ยหมายถึงถ้า in the morning เฉยๆ ไม่เติม s ก็คือในเช้าวันเดียว แต่ถ้า in the morning เติม s ก็คือในทุกๆเช้านะครับ ความหมายอย่างนั้นนะครับนักเรียนคำว่าเติม s เนี่ย เหลือข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ทุกๆ ทุกๆเสาร์อาทิตย์เลยก็ให้ใส่ s ให้ใช้ at นะครับนะสำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์จำไว้เลยนะครับ ให้ใช้ at โอเคนะครับ นี่คือหลักการใช้คำ preposition และคำเหล่านี้นะครับ ไปต่อครับผม ข้อ O นะครับ ให้ complete แปลว่าจงทำให้สมบูรณ์ทำอะไรให้สมบูรณ์ครับ sentences ประโยคต่อไปนี้ ด้วยอะไรครับ ด้วยคำ adverb of frequency นะครับ adverb เฉยๆนี่คือ adverb of frequency นะ คือคำขยายกริยาที่บอกความถี่ และให้ correct form คือทำรูปแบบให้ถูกต้องด้วยนะครับ ตาม verb in bracket คือคำกริยาที่ให้ไว้ใน bracket แปลว่าวงเล็บนะครับเนี่ยคำกริยาที่ให้ไว้ในวงเล็บเนี่ยให้เปลี่ยนให้ถูกตาม tense ด้วย ตามประธานด้วยนะครับ นั่นก็คือ Ivan and Joseph นะครับ มีคำว่า sometimes กับ what เมื่อกี้ที่นักเรียนเรียนมาข้างบน คำ adverb of frequency นะครับ มาก่อนหรือมาหลังคำกริยาแท้ครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูนิดหนึ่งนะ อยู่ในหน้านี้หรือเปล่าเมื่อกี้คุณครู นี่นะครับ คำขยายกริยาที่บอกความถี่นะครับ จะมาก่อนกริยาแท้ เพราะฉะนั้นก็เลย นะครับ นี่นะครับ sometimes นะครับคือ adverb of frequency มาก่อนกริยาแท้นะครับ watch เป็นกริยาแท้ นะครับ ต้องมาก่อนนะจำไว้เลยนะครับ อย่าให้ผิด ก็เลย เขียนเป็น Evan and Joseph sometimes watch a football match at the weekend. อีวานและโจเซฟนะครับ บางครั้งก็ไปดูแมตช์การแข่งขันฟุตบอลนะครับ ในวันหยุดสุดสัปดาห์ กริยาต้องเติมอะไรไหม ไม่ต้องเติมนะครับ เพราะว่าประธานเป็น พหูพจน์นะครับ โอเคจบนะ ข้อที่สอง my classmate เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ครับ เป็นเอกพจน์นะครับ เพราะไม่มี s แล้วเขาให้สองคำนี้มาคือคำว่า always กับคำว่า be คำว่า be ในที่นี้คือ verb to be นะครับนะเราต้องมาผัน ให้มันเข้ากับประธานนะครับ ประธานเป็น my classmate แปลว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนของฉัน แต่คนเดียวนะไม่เติม s เพราะฉะนั้น verb to be ก็ต้องเปลี่ยนเป็น is แล้วกฎเมื่อกี้บอกว่า adverb of frequency ตามหลัง verb to be หรือมาก่อน verb to be ครับ ขึ้นมาดูกฎอีกทีหนึ่งกันนักเรียนลืม คำขยายกริยาบอกความถี่นะครับ จะตามหลังนะครับ verb to be นะตามหลัง verb to be แล้วก็มาก่อนกริยาแท้ เพราะฉะนั้น ก็ต้องใส่ไว้หลัง verb to be นะครับ ก็ต้องเป็น is always โอเคไหมครับ เข้าใจนะ is always energetic เพื่อนในห้องเรียนของฉันนั้นเป็นคนที่ ร่างกายแข็งแรงนะครับนะแข็งแรง energetic เนี่ย มีกำลังวังชา มีพละกำลังอยู่เสมอ ข้อที่สาม we พวกเราทั้งหลายเป็นพหูพจน์นะครับ adverb of frequency นะครับ มาก่อนกริยาแท้ look for เป็นกริยาแท้นะครับ พวกเรานะครับมองหาหอยเชลล์ บนชายหาด บ่อยๆนะครับ นะเนี่ย look for เนี่ย My art teacher คุณครูสอนศิลปะของฉัน usually paint มักจะระบายสีภาพนะครับ outside ด้านนอก ข้อสังเกตนะครับ My art teacher นะครับ คนเดียวนะครับ ครูสอนศิลปะของฉันคนเดียวไม่เติม s เพราะฉะนั้นนะครับกริยาต้องเติม s นะ นี่กริยาคำว่า paint เนี่ยต้องเติม s ด้วย อย่าลืมนะครับ ข้อที่ห้าโมนิก้านะครับ never นะครับขอให้คำว่า never กับคำว่า read never read ไม่เคยอ่าน message ก็คือข้อความนะครับที่ส่งไปทางโทรศัพท์นะครับ หรือทางไหนก็แล้วแต่นะครับ when she is on holiday เมื่อเขาหยุดพักร้อนนะครับ มีวันหยุดยาว holiday ให้สังเกตยังไงครับ สังเกตคำว่า read นะครับ ต้องเติม s เหมือนกัน เพราะอะไรครับ เพราะประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่สามสังเกตสองข้อนี้ให้ดีนะครับนะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมด้านล่างนี้ ข้อที่หกนะครับ I am hardly ever ฉันแทบจะไม่เคย at home อยู่บ้านนะครับ on Sunday on Saturday ตัวทีครับ ในวันเสาร์กลางคืนนะครับ เพราะฉะนั้น be ตรงนี้ก็คือ verb to be เหมือนกัน verb to be นะครับ ต้องวางไว้หน้า adverb of frequency ก็คือผันไปตามประธาน ประธานเป็น I นะครับ ก็ต้องผัน verb to be เป็น am นะครับ แล้วตามด้วย hardly ever นะครับนะ hardly ever นี่เป็นศัพท์เดียวกันเลยนะครับนะ แปลว่าแทบจะไม่นะครับ hardly ever แทบจะไม่เคย ทีนี้มาดูหลักไวยากรณ์เพิ่มเติมนะครับ นั่นก็คือ ถึงแม้จะมีคำขยายกริยาบอกความถี่นะครับ นี่นะครับ ตามกฎสองข้อนี้เลยนะครับ นี่คือคำกริยาบอกความถี่ ถึงแม้จะมีอยู่นะครับคำกริยาแท้นะครับ ก็ยังต้องเติม s เนี่ยคำกริยาแท้ยังต้องเติม s นะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่สามนะครับ แล้วก็เป็น present simple tense ด้วยนะครับ บอกเล่าข้อเท็จจริงทั่วไป แต่ถ้าเป็น past simple tense นี้ก็ไม่ต้องนะครับนะ เอาเป็นว่าเป็น tense นี้อย่างเดียว อธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับ เช่นนะครับอ๋อเช่นก่อน เช่น my art teacher usually paint นะครับเนี่ยตามตัวอย่างกริยาก็ยังต้องเติม s outside แต่ถ้ามี modal verb มาแทนที่ adverb of frequency นะครับกริยาไม่ต้องเติม s ฟังให้ดีนะครับ หลักไวยากรณ์ตรงนี้ คุณครูยกตัวอย่างประโยคให้เห็นคือประโยคเดิมนะครับมา My art teacher เปลี่ยนจาก usually ซึ่งเป็นอะไรครับ เป็นคำขยายกริยาบอกความถี่ตัดทิ้งซะ แล้วเอา modal verb มาแทนคือคำว่า can ใส่สีชมพูให้เห็นชัดเจน เป็นไงครับกริยาไม่ต้องเติม s นี่กริยานะครับปกติเติม s paint ตัด s ออกนะจำไว้เลยนะครับนี่คือคุณครูอภินันท์ยกมาให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าหลักการจำนะครับนะความพลิกแพลงของหลักไวยากรณ์นะครับ โอเคไหมครับ เข้าใจตามนี้นะครับนะอ่ะคุณครูไปเร็วเลยครับผม ข้อ P นะครับให้ choose ให้เลือก the correct answer นะครับคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งนะครับ Sam and I ฉัน Sam และฉันนะครับ go ไป swimming ว่ายน้ำในตอนเช้า ในตอนเช้าเขาใช้อะไรครับ ระหว่าง in กับ at นะครับ ตอบ A ครับ in the morning นะครับ in the morning in the afternoon in the evening นะครับ ใช้ in นะคุณครูวงกลมที่ไปเห็นแล้วนะครับนะ ว่าตอบ A ข้อสอง my friend เพื่อนของฉันเป็นพหูพจน์ดูวิดีโอ วันต่างๆ วันต่างๆ ใช้อะไรครับ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธทั้งเจ็ดวันใช้ ทั้งเจ็ดวันปกติใช้ on แต่ว่า ก็ A ก็ B ไม่มี on นะครับนะ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มี on ใช้ in แทนได้ไหม ไม่ได้นะครับ ก็ใช้ศัพท์อื่นที่ไม่ใช่ on ก็คือ every นะครับนะ ใช้ every แทนได้ โอเคตามนี้นะครับ ข้อสาม The Judo Club นะครับสโมสรยูโดพบกันนะครับ หรือว่ามีการเรียนอาทิตย์คำว่าอาทิตย์เนี่ยนะครับนะ ไม่ใช่ว่า on a week นะครับ ไม่ได้นะครับนะ ก็ต้องเป็น once week ก็คืออาทิตย์ละครั้งนะครับ O N C E ตอบข้อ B นะ ตอบข้อ B ข้อที่สี่ my family go shopping ครอบครัวของฉันนะครับ ไปซื้อสินค้า ข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดือนละสองครั้งของมีให้เลือกนะครับ อย่าใช้ two เฉยๆไม่ได้นะ ต้อง twice นะครับ วงกลมข้อ A แปลว่าเดือนละสองครั้งนะครับนะคำแปลนะ นักเรียนดูคำแปลด้วยนะครับ ข้อที่ห้านะครับ I only go cycling นะครับ cycling แปลว่าไปปั่นจักรยานนะครับ ฉันไปปั่นจักรยานนะครับอ่า weekend วันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาใช้อะไรครับจำได้ไหม เขาไม่ใช้ in นะครับนะเขาใช้ at ครับนะวันหยุดสุดสัปดาห์นี่จำไว้เลยนะครับ ใช้ at นะครับ at the weekend โอเคนะครับ มาข้อสุดท้ายท้ายสุดเลยนะครับ we play volleyball พวกเราเล่นวอลเลย์บอลวันต่างๆนะครับนะ ให้ใช้ on แล้วก็วันต่างๆตามมาด้วยช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ยังใช้ on เสมอนะครับนะตอบ B นะครับก็คือช่วงบ่ายของวันอังคาร ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงบ่าย ก็ถือว่ายังใช้ on อยู่นะครับ ตอบ B โอเคนะครับคุณครูพี่นันจะเลยเฉลยทิปให้แล้วนั่นก็คือไม่วงกลมให้เห็นแต่วงกลมทิปให้เห็นนะครับตามสไตล์การสอนของครูพี่นันนะครับเรียนแบบนี้นักเรียนตั้งใจฟังทุกข้อก็จะได้ความรู้นะครับผม เป็นนั้นว่าวันนี้คุณครูนะครับเสียงแหบเสียงแห้งนะครับเพราะว่ายังเป็นโควิดอยู่ยังยังไม่หายดีนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ขอรวบรัดกระชับใจความนะครับนะคอแห้งแล้วนะครับ จบการซิมสดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านที่เข้ามาเขียน คอมเมนต์นะครับใต้คลิปที่คุณครูกำลัง ไลฟ์สดเนี่ยแล้วคุณครูไม่ได้ตอบกลับนะครับนะต้องขออภัยอย่างยิ่งวันนี้ขอจบการ ไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับขอความโชคดีจงมีแด่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.